สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ นี่วันนี้มาอู่ต่อเติมทรัพย์ครับ เสร็จแล้วครับเจ้าดำอู่ต่อเติมทรัพย์ครับ นี่ โฉมหน้าเต็มๆครับ สีเต็มๆครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ทั้งสี เหลือแต่เดินสายไฟครับ นี่ พรุ่งนี้ก็จะเอาไปเดินสายไฟแล้วครับ นี่ เสร็จสักทีครับเจ้าดำอู่ต่อเติมทรัพย์นี่ สวยมากเลยครับนี่ สีเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เองครับนี่ประมาณ1 ชั่วโมงครับนี่ นี่ สีก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่ เจ้าดำ ใส่ขอบ16เข้าไปดูบึกบึนนี่ขนาดครับนี่ เหล็กเราก็ใช้เหล็กหนาๆเลยครับ นี่ เหลือเก็บช่วงล่างนิดนึงครับที่สีมันกระเด็นใส่ครับ เหลือนิดเดียวครับเหลือแต่ช่วงล่างครับนี่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ อย่างอื่นเสร็จหมดแล้วครับนี่ พร้อมเดินไฟแล้วครับ เจ้าดำอู่ต่อเติมทรัพย์ครับ นี่ ขอบ16หน้าหลังเลยครับดูสวยมากเลยครับนี่ เต็มซุ้มดีครับ ถ้าใครสนใจอยากได้แบบนี้ครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้ครับ นี่ครับคันซีก็จออยู่แล้วครับสองอันครับนี่ โทรมาถามโทรมาปรึกษาได้ครับ คันซี2อันครับรอแล้ว นี่ เสร็จเรียบร้อยสักทีครับนี่ เจ้าดำ สวยๆเลยครับนี่ โอ้ ใครเห็นใครนี่ครับถูกใจเลยครับนี่ ผมยังอยากได้เลยครับ ก็อยากจะได้ครับแต่เงินมันไม่มี ต้องทำใจไว้ก่อน นี่ เผื่อใครอยากได้ดำแบบสโลครับทางร้านก็มีครับสโล จัดให้ครับโทรมาคุยมาสอบถามราคาได้ครับ หรือว่าจะวางเกียร์2ลูกครับนี่ ทางร้านก็ทำให้ได้หมดครับ วางเพลาทางร้านก็มีนะครับเพลา แล้วแต่ลูกค้าครับสนใจแบบไหนโทรมาคุยมาสอบถามได้ครับ นี่ สวยงามครับสวย โอ้ เนียนมากเลยครับสวยกริบเลย เหลือแต่เก็บสีเล็กๆน้อยๆครับสีคันซีครับนี่ ที่พ่นและสีมันกระเด็นใส่ครับนี่ ถ้าเก็บไปครับไม่เห็นมีรอยสี แบบนี้ครับสวยครับ แต่วันนี้เพิ่งทำสีเสร็จครับนี่ ทำสีหัวเสร็จครับ เสร็จประมาณ1 ชั่วโมงครับนี่ เลยออกมารีวิวให้ดูครับ นี่ครับ วางเครื่อง RT ครับเครื่องเป็นของเจ้าของเขาครับ นี่พาดูชมหน้าเต็มๆครับนี่ ด้านหน้าครับ นี่ส่วนคันข้างหลังครับยังไม่มีเจ้าของครับนี่ คู่แฝดครับนะ สนใจโทรมาสอบถามโทรมาคุยกันได้ครับ นี่ ข้างหลังอยู่ยังว่างอยู่นะครับคันหลัง เจ้าของเขาอยากได้สีเหมือนตัวนั้นแหละครับนี่ทางอู่ก็จัดให้ใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ผมพาไปดูข้างหลังนะครับ นี่ครับข้างหลังก็จะประมาณนี้เลยครับนี่
ด้วยดำยกไม่ยังไม่สุดยกครึ่งหนึ่งก่อน
ก็ยกดูยกยังไม่สุดดำอ่ะ
ไม่รู้ว่าทำไมยกไปต่ำเท
โอ้ก็ยังไม่ยก นี่ลงขึ้นโอ้นี่ครับนี่ นี่จะเอาสูงขนาดไหนครับไม่มีเหลือสักเม็ดครับนี่ล้นหมด นี่ เมื่อกี้ยังยกไม่สุดครับขนาดนี้ก็โอ้ไม่มีอะไรเหลือแล้วครับ นี่ครับนี่ นี่ดูตอนลงครับ เงียบกิ๊บครับเสียง ดำไฟฟ้าครับ ดำตันครึ่ง ยกได้ประมาณ3 ตันครับ นี่ โอ้ ดำใหม่นะครับดำเบิกใหม่เลยครับนี่ ไม่ได้ใช้ของเก่านะครับของใหม่เลย นี่ครับดูตอนลงครับนี่นิ่มๆเลยครับนี่ สนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดสอบถามข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรอู่ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่เผื่อใครสนใจดำ โอ้ช่างจัดให้หลายรอบเลยครับนี่ เป็นดำไฟฟ้านะครับ โอ้ สบายแล้วครับเอาไปขนมัน ขนข้าวนี่ ไม่ต้องโกยเลยครับนี่ใครเรียกใช้บริการครับ รับคนมันขนข้าวนี่สบายเลยครับถ้ามีไว้เป็นเจ้าของ ราคาก็ไม่แพงครับ ดำใหม่ คันซีใหญ่ๆเลยครับคันซีเป็นของ D-Max นี่รายละเอียดยังไงก็โทรมาสอบถามทางอูได้นะครับเรื่องราคา หรือว่าจะเพิ่มสโล ทางอูจัดให้ได้ครับ หรือว่าอยากได้แบบนี้ มีรถเก่าเอามาตีเทิร์นครับทางอูรับหมดครับ โทรมาปรึกษาโทรมาถามรายละเอียดได้ครับนี่ คุยง่ายครับอูดำต่อเติมทรัพย์ครับ อีแสนซิ่งอีแตนสวย สนใจ โทรมาปรึกษารายละเอียดกับทางร้านได้ครับ หรือว่าจะเอาแบบธรรมดาเราก็มีนะครับ นี่ จอขึ้นอีก2คันนะครับนี่ คันซีมาแล้วครับ ตัวนี้ออกไปก็จะลงคันใหม่เลยครับนี่ เหลือแต่เก็บสายไฟแล้วก็โทรไปบอกเจ้าของครับได้ฤกษ์ได้ยามวันไหน นี่เหลือเก็บสายไฟให้มันเสร็จก่อนครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับสวัสดีครับ